ค่ะ มา ป้าวันนี้จะมาชวนกินข้าวหน้าปลาแกะ นี่มือกงอ่ะ ข้าวหน้าปลาแกะค่ะวันนี้ มีน้ำปลาพริกซอยหนึ่งถ้วยเต็มๆเลย แล้วก็มี ปลาทอด หิวข้าวแล้ว วันนี้กินข้าวมื้อกลางวันกัน ก่อนที่จะกินก่อนที่จะกินนะคะก็ค่อยขอฝาก เพื่อนๆพี่ๆลูกหลานทุกคนช่วยฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ป้าด้วยนะคะ มากินกันเลยค่ะ ข้าวหน้าปลาแกะ ขอราดน้ำปลาก่อนนะ ราดท่วมๆเลย น้ำน้ำปลาเป็นน้ำปลาสามรสนะคะ เดี๋ยวไว้จะทำให้ดู อร่อยรับรองอร่อยชัวร์เลย มาตัวเลย ไม่ต้องมีอะไรมาก ปลาทอดตัวหนึ่ง กินได้ทั้งสองมื้อ มาตัดซอยถ้วยหนึ่ง อยู่เลย กับข้าวไม่ต้องเยอะมากมาย แค่อย่างเดียวก็อร่อยได้ กินพออิ่ม นี่ค่ะ กินเพื่ออยู่ไม่อยู่เพื่อกิน ซื้อปลามาตัวหนึ่ง บ้างมะเขือแล้วทอด ปลาทับทิม มาปักซอยรสจะจัดหน่อย อร่อยเลย คราวนี้ก็มีความสุขแล้ว คำโตๆเลย แบบว่า แซ่บหลาย เอาเจ็บเดิม เหลือไว้หน่อยหนึ่งไว้ให้ไก่ ไม่ต้องมีอะไรมากมายเลย แค่นี้ก็อร่อยแล้ว อิ่มท้องพอทำงานได้ มีความสุขแล้ว ไปแล้วค่ะ อิ่มเดี๋ยวไปทำงานต่อค่ะ พักผ่อนแค่นี้ก่อน ไปแล้วค่ะ ยังไงก็อย่าลืมช่วยฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้ป้าด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวป้าไปทำงานต่อ บ๊ายบายค่ะ